นี่ ถึงว่าเมียมันถึงเฮ้ยไอ้บด กลับได้แล้วกลับได้แล้ว โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีน้องน้ำมาเรียนที่นี่บ่อยยังครับบ่อยไหม
<laughs> มาเดือนหนึ่งเดือนก่อนแล้วค่ะ
เรียนกว่าแล้วเราเคยเจอกันไหมน้องน้ำ
ใช่ ไม่เคยเจอค่ะ
เหรอเคยเห็นพี่อยู่ใช่ไหม
หนูเคยเห็นพี่ใน TikTok อยู่
เหรอ
ใช่
พี่ชื่อตะวันอะไร
ตอนฉายเหรอพี่ตอนลองตอนลอง
ไม่ ไม่อันนี้คือตะวันตกครับผม
อ๋อโอเค
ครับผมตะวันตก
ทำไมมีแต่คนถ่ายพี่อะคนถ่ายพี่เต็มเลยพี่ดารานะเนี่ย
ก็เขาพอพี่ก็ดังอยู่แหละดังแต่ตอนนี้ก็โสดนะอยากมีแฟนนะหนูโสดไหม
<laughs> โสดโสดค่ะ
หนูอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
พี่ลองทายดู
ไม่เกิน19อย่างมาก19หรือ20นี่แหละ
ตอนนี้19
ใช่ไหม
19
19 ยังเรียนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ เรียนอยู่ค่ะ
ขาดค่าเทอมค่าอะไรไหมครับ
ค่ะค่ะช่วยได้พี่ใครอยากช่วย ใครอยากช่วยจ่ายหนู
<laughs> น้องน้ำน่ารักครับอยู่คนกรุงเทพไหมครับเนี่ย
ใช่ไม่ออกไม่บ้านอยู่นครศรีธรรมราชค่ะ
นครศรีบ้านเดียวกับวัชรพล นครศรีโอ้ไอ้นั่นนครราชสีมา โอ้นครศรีมาอ๋อคนใต้เหรอครับเนี่ย
เออ ใช่ค่ะคนใต้
คนใต้น่ารักครับถ้ารักใครรักจริงมากเลยจริงคนใต้เนี่ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แหล่งใต้ได้ไหมชื่อแหล่ง
พูดไม่ได้ค่ะแต่ว่าฟังรู้เรื่องฟังออกหมด
มา แต่เรามาโตที่กรุงเทพใช่ไหมครับ
มาเรียนที่กรุงเทพค่ะ
อันนี้มีแฟนยังไง
ไม่มี ไม่มี
ชอบคนอายุเยอะไหมแบบอายุแต่เขาดูแลเราได้อย่างนี้ได้ไหม
ชอบชอบได้
ชอบไหม ชอบคนตลกเฮฮาอย่างนี้ใช่ไหมน้องน้ำ โอ้น้องน้ำก็น่ารักคนชื่อน้ำจะน่ารักทุกคนนะ แต่อาจจะมีเจ้าชู้นิดหน่อยอย่างเนี้ย
อืมคนชื่อน้ำเหรอคะ
ใช่ อ่ะก็น่ารักดีนะครับก็มาเรียนมวยที่ค่ายพีเค ก็ น่ารักสวย
<laughs>
โอ้ว่าจะดูลายมือให้สักหน่อย
คะ อ๋อพันแล้วค่ะ อันนี้พี่เนียนจับมือดูลายมือเนียนจับมือ
มันเราดูไม่ได้ ไม่อันนี้จริงนี่เป็นคนดูลายมือเป็น ในค่ายเนี่ยเขาดูให้หมดเนี่ย คนแก่ๆนี่ดูให้หมดพวกอาจารย์นี่อีกไม่นานก็โดนจับได้ก็มีเยอะแยะ ดูดวงให้หมดแหละแถวๆเนี้ย ครับขอบคุณนะครับผมครับน่ารักมากเลย
ค่ะหนูถ่ายรูปกับพี่ด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ เสียดายเนาะเรามาเจอกันช้าไปหนู
ค่ะ
ถึงเขามีเมียแล้วเขาดูแลหนูเอาปะ
ไม่เอาค่ะพี่
ทำไมไม่ชอบคนมีเมียเหรอ
ไม่ชอบค่ะ นี่พี่บัวเรียกแล้ว
ไปพร้อมกันได้ไหมนะ
ขอบคุณค่ะ
สู้นะครับพี่เป็นกำลังใจให้ อย่าไปเชื่ออาจารย์ โบทมาก ไอ้นี่มัน ไม่อยากพูดเยอะ <laughs> สำหรับผู้หญิงจะมาจีบเขานะพูดแน่ สำหรับเขาไม่ค่อยจีบใครหรอก <laughs> ดีนะมันมีเมียสองเมียสามอย่าเครียดมาก <laughs> ตัดกำลัง นี่1 ชั่วโมงผ่านไปแล้วครับจะเข้า2 ชั่วโมงครับโบ๊ทก็จับเป้าอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าส่วนมากจะเน้นผู้หญิงเรื่องจับเป้านะครับ <laughs> ก็นะ นี่แน่บางทีเขาหมดจกแล้วก็ไม่ยอมหมดนะครับ เพราะว่าใจสั่งมานะครับ ไอ้โบ๊ทจับเป้า2 ชั่วโมงแล้วครับเกินหน้าเกินตามากพี่น้องโอ้ย เกินหน้าเกินตามากแล้วนี่ชั่วโมงที่2ครับนี่แน่ นี่น้องโบ๊ทนี่ ไอเสือลายมันจะจังหวัดจังหวัด ราชบุรีไอเสือลายราชบุรี ราชบุรีเล็ก <laughs> นี่แน่ บอกหลายเมียมันสิมาเด้ นี่ใส่มัน นี่ไอ้โบ๊ทไอ้โบ๊ท นี่ ถึงว่าเมียมันถึงเฮ้ยไอ้โบ๊ทกลับได้แล้วกลับได้แล้ว โอ้ยมึงนี่เนาะ